Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ อาทิตย์นี้ขออยู่กับหนังสือเล่มนี้เลยแล้วกันนะครับ one thousand plus Little Habits of Happy Successful Relationships ของคุณ Mark and Angel Chernoff นะครับ วันนี้บทที่ผมอยากที่จะนำหยิบเข้ามาชวนคุย จะเป็นบทที่พูดเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนเนาะนะครับชื่อบทชื่อ ten Types of Friends Worth Fighting For นะครับ หรือเพื่อน สิบ ประเภทที่เเรา คือควอะไรคู่ควรกับกับ fighting for จะแปลว่าอะไรเดีย กับการที่เราจะแบบจะจะจะนับเขาเป็นเพื่อนอะไรอารมณ์แบบนั้นนะครับ คือคือพูดง่ายๆถ้าแปลอีกแบบหนึ่งก็คือ สิบ สิบ ประเภทของเพื่อนแท้อารมณ์แบบนั้นนะฮะ ข้อที่หนึ่งเลย คือเพื่อนที่ให้เวลาซึ่งกันและกัน ให้เวลาซึ่งกันและกันเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้โหจะต้องอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าโอ้โห พอจะขอความช่วยเหลือก็ไม่เคยอยู่เลย หรือว่าช่วงเวลาไหนก็คือหายหน้าหายตากันไปเลยอ่ะ คือพูดแบบนี้ไม่ได้แบบแปลว่าเพื่อนที่หายหน้าหายตาไปเป็นคนไม่ดีหรือเป็นคนที่ ที่แย่อะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมี จะเรียกว่าอะไรครับมีมีภารกิจกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะบอกว่านี่คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนแท้เพื่อนเพื่อนรักมากๆเนี่ยมันก็ต้องมีเวลาให้กันนะอันนี้อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วเราบอกว่าเฮ้ยคนนี้เราสนิทมากเลยแต่เจอครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เอ่อเมื่อสัก ห้าปีที่แล้วอย่างเงี้ยมันสนิทแปลกๆหน่อยเนาะถ้าเกิดเกิดเป็นแบบนั้นนะครับ แต่คราวนี้บางคนบอกเอ้ยผมก็มีนะเพื่อนแท้ที่อยู่ต่างประเทศอะ สนิทกันมากคือมีเวลาให้กันไม่ได้แปลว่าต้องเจอกัน face to face นะครับมีเวลาให้กันเช่นบางทีบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอกันหน้ากันนานเพราะว่าเขาอยู่คนละประเทศแต่ว่าโหโทรคุยกันบ่อย หรือไลน์คุยกันบ่อยนะ message คุยกันเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปถึงนะอันนั้นก็นับนะครับเพราะว่าถือว่ามีเวลาให้กันนะครับโดยเฉพาะเวลาที่เพื่อนต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเขาก็จะสามารถช่วยได้อาจจะไม่ได้บอกว่าต้องบินกลับประเทศไทยแล้วมาช่วยขนาดนั้นนะแต่ว่าเขาให้ข้อแนะนำหรือว่าอย่างน้อยๆรับฟังนะครับ อ่ะอันที่สองครับ เพื่อนที่จะ ช่วยเหลือเราหรือว่ามีมีเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อให้ ให้ความพยายามมากเพียงพอในในหลายๆเรื่องนะ คือคือเพื่อนแท้หรือว่าจะเรียกว่าเพื่อนรักเนี่ยนะเขาจะไม่มานั่งคิดหรอกครับว่าโอ้โหเดี๋ยวถ้าเกิดฉันไม่ช่วยช่วยเธอตอนนี้มันฉันคงเหนื่อยฉันไม่ทำดีกว่าอะไรเงี้ยอันนั้นอาจจะยังไม่ถึงขั้นเพื่อนรักแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเออ เป็นเพื่อนที่แบบเป็นคนเลวอะไรไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ถ้าเพื่อนรักเนี่ยเขาจะเต็มที่อ่ะผมจะใช้ศัพท์อีกแบบนึงคือเต็มที่นะครับเรา อะไรดีล่ะ เราย้ายบ้านเนี่ยเพื่อนรักมาก่อนเลย มาจอดรถรอหน้าบ้านเลยเฮ้ยช่วยขนอารมณ์แบบนี้นะครับคล้ายๆแบบนี้แต่ไม่ได้ไปแปลว่าต้องย้ายบ้านอย่างเดียวนะ ทุกเรื่องฮะที่เขาจะ push effort นะครับเขาก็จะใส่พลังทำอะไรที่มันเกินเบอร์เลยอะ่ะบางทีเราไม่ได้คาดหวังคาดหมายว่าเขาจะทำให้เราถึงขนาดนี้นะแต่เขาก็คิดถึงเราแล้วเขาก็แบบพร้อมแล้วกัน พร้อมที่จะเสียสละหลาย ๆ อย่างนะครับ อันที่ สาม คือเพื่อนรักหรือเพื่อนแท้เนี่ยก็จะเป็นคนที่จะเชื่อใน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 แต่ละฝ่ายอะเชื่อมั่นในในตัวตนของเราอะนะครับ ถ้าเราเป็นเพื่อนกันเนี่ย มันจะไม่มีอารมณ์ว่าแกพูดนี่โกหกปะวะอะไรเงี้ยไม่ไม่มีนะครับ เพราะว่าเราเราเชื่อมั่นไงนะครับ เราเชื่อว่าเขาเขาเป็นคนดีเขาทำได้ เพราะว่าเราคงไม่อยากคบคนที่เราไม่เชื่อมั่นอยู่แล้วถูกไหมถ้าเราไม่ยังไม่แน่ใจว่าเฮ้ยคนนี้มันทีท่ามันจะเอาเปรียบเราปะวะมันจะโกงเราปะวะอย่างงั้นยังไม่ถึงเลเวลของเพื่อนรักถูกปะหรือเพื่อนแท้ของเรา ถ้าเพื่อนรักเพื่อนแท้นี่ไม่ต้องมานั่งคิดเลยว่าจะโกงหรือเปล่า มันไม่โกงแน่นอนคำแนะนำมาเนี่ยเราเราจัดเต็มทันที เพราะว่าเราเชื่อว่าเขามาด้วยความหวังดี คือจัดเต็มไม่ได้แปลว่าต้องทำตามอย่างเดียวนะครับ แต่เราเรารู้ว่าเขาอาจจะแนะนำผิดก็ได้ แต่ว่าเรารู้ว่ามันมาด้วยเจตนาดีแน่นอนไอ้เรื่องเจตนาไม่เคยมีประเด็นที่ต้อง question เนาะต้องตั้งคำถามนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของเพื่อนรักหรือเพื่อนแท้นะครับ ที่เราควรจะ keep ไว้หรือเก็บไว้นะครับ อันที่สี่เนาะคือเพื่อนที่เวลาเจอปัญหาจะเจอด้วยกันนะครับ หรือว่ามีมีมีข้อบกพร่องอะไรก็ก็สู้ไปด้วยกันอ่ะในชีวิตเราเนี่ยผมว่าเราเราอาจจะเคยเจอปัญหาอยู่เยอะแยะเนาะบางทีเขาบอกว่าเพื่อนจะรู้ว่าเพื่อนแท้หรือไม่แท้เนี่ยช่วงช่วงช่วงเราสำเร็จเนี่ยดูไม่ออกหรอกเพราะว่าช่วงเราสำเร็จเนี่ยเราจะพบแต่แต่คนยินดีกับเราซึ่งซึ่งก็ดีนะครับก็ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่พอช่วงเราล้มเหลว ช่วงที่เราแบบแย่นะครับ หลาย ๆ ครั้งมันจะเริ่มเห็นครับว่าใครยังคงอยู่เคียงข้างเราเนะยังคงให้กำลังใจเรายังคงช่วยเหลือเราอะไรเงี้ยเพื่อนเพื่อนแท้จะเป็นคนที่นั่งอยู่ข้างๆเราตลอดถึงแม้ว่าบางครั้งนะผมบอกให้บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะช่วยเราไม่ได้ด้วยซ้ำแต่เขาก็บอกว่าเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาไม่ไปไหนอะ่ะเราเขาก็ไม่รู้จะช่วยยังไงอะ่ะคือช่วยไม่ได้แต่เขาก็ยังอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมีอะไรร่วมหัวจมท้ายอารมณ์แบบนั้นนะครับ ไม่ได้แบบทิ้งหรือหนีเอาตัวรอดนะซึ่งซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็ยังไม่เข้าข่ายเพื่อนแท้นะพอเพื่อนเพื่อนแย่ก็ bye bye เราไม่ไปแล้วเว้ยไม่คบดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะเอ่ออันที่ห้าครับ คนที่เขาจะใช้คำว่าเอ่อคอยปลอบประโลมเวลามันมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคือคืออย่างที่เมื่อกี้เล่าครับว่าชีวิตคนเรามันก็จะมีบางช่วงที่มันมันต้องการคนที่อยู่เคียงข้าง คนที่คอยปลอบประโลมเรา คนที่คอย เห็นอกเห็นใจเราใช้แบบนั้นก็ได้นะครับ เเพื่อนรักเพื่อนแท้อย่างที่เมื่อกี้เล่าว่าเขาอาจจะยังไม่สามารถหา solution เราได้ให้เราได้หรือว่าหาข้อหาทางออกต่างๆให้เราได้ แต่ว่าเขาจะอยู่คอยคอยพูดจาดีๆกับเราอะนะครับ เขาจะไม่ใช่คนที่ซ้ำเติมเราว่า โอ้ยสมน้ำหน้าว่ะ แกมันโง่เองช่วยไม่ได้เว้ยหรือบางคนแย่กว่านั้นคือหัวเราะเยาะไปอีกเนาะขำขำกิ้งแบบมีความสุขอีกเพื่อนไม่ไม่เพื่อนเป็นทุกข์ก็ขำอะไรเงี้ยนะครับเพื่อนเพื่อนรักหรือเพื่อนแท้จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้น สังเกตไหมถ้าเขาจะขำก็จะไปขำในเรื่องที่มันแบบเราไม่ได้ซีเรียสอะเอ้ยแบบเรื่องนี้ขำๆว่า เดินหกล้มอะไรเงี้ยอาจจะขำๆอันนั้นอาจจะไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเป็นประเด็นเนาะคือคือเราก็ขำไปด้วยกับเขาได้ แต่ถ้าเกิดเราแบบหนักจริงๆอะเราโดนไล่ออกเนี่ยนะเราเศร้าจริงๆเขาจะไม่มาขำนะไฮ้ขำเว้ยโดนไล่ออกเว้ยไม่ผิดกาลเทศะละอย่างนั้นนะนะเพื่อนรักกับเพื่อนแท้เขาก็จะแบบว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยสู้ใหม่เนาะเราเป็นคนที่มีคุณค่าอยู่แล้วไอ้ที่เขาไล่เราออกเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราเองนะครับ อย่าไปคิดว่าตัวเราไม่ได้มีคุณค่าอะไรเงี้ยอันนี้จะลักษณะของเพื่อนรักหรือเพื่อนแท้ที่ที่เราเราสังเกตได้นะครับ ข้อที่หกเนาะ เอ่อจะเป็นเพื่อนที่จะคอยสนับสนุนให้เราเติบโต ข้อนี้ผมว่าเป็นอีกเทสหนึ่งที่สำคัญนะ คือบางทีเนี่ยเพื่อนเนี่ย บางคนแล้วกันนะมันอาจจะไม่ได้ทุกคนนะแต่ว่าบางคนเนี่ยพอเห็นเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยเติบโตได้ดี มีมุมอิจฉาอีกเคยเจอไหม คือคือ ลึกๆหงุดหงิดทำไมมันมันเรียนอ่อนกว่าเราเว้ยตอนนั้นเนี่ยมันขอให้เราช่วยสอนการบ้านมันตลอดเลยนะตั้งแต่เด็กๆแล้วที่บ้านมันก็จนกว่าเราเว้ยอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆมันทำธุรกิจแล้วมันรวยเละเลย หงุดหงิดยังไม่มีสาเหตุนะเพื่อนเขาจะรวยเนี่ยแทนที่จะดีใจไปกับเพื่อนกลับไม่ดีใจอะ เลวร้ายกว่านั้นเนี่ยบางบางคนขัดแข้งขัดขาเลย คือด้วยด้วยความรู้สึกอิจฉาแหละตรงๆคำเดียวอธิบายได้หมดอะคือคำว่าอิจฉา ขัดแข้งขัดขาเลยไปปล่อยข่าวอะไรไม่ดีกับเพื่อนเนี่ยว่าเฮ้ยคนนี้นะมันแบบ ฟุกว่ะหรือว่าไม่หนักกว่าฟุกคือแบบเฮ้ยมัน มันมันประจบเว้ยที่มันได้มาเนี่ยอะไรเงี้ย ก็คงก็ชัดเจนนะเพื่อนแบบนี้มันไม่ใช่เพื่อนแท้แน่นอนนะครับเพื่อนแท้คือเพื่อนที่แบบเห็นเพื่อนได้ ได้รับความสำเร็จแล้วดีใจส่วนตัวผมเนี่ยผมผมแนะนำนะ เวลาคนเราจะมีความสุขได้ง่ายเนี่ยถ้าเราจะรอแค่ ตัวเองนะว่าถ้าตัวเองเนี่ยได้ประสบความสำเร็จเราถึงมีความสุขเนี่ยผมว่าเรามีความสุขได้น้อยเหตุผลเพราะว่าใครมันจะได้โปรโมททุกวันนะจริงไหม โปรโมทถ้าทำงานประจำนะถ้าเราจะได้โปรโมทเนี่ยสามปีห้าปีอะกว่าจะได้โปรโมทถูกไหม แต่ถ้าเกิดเราเราเราฝึกให้เป็นคนที่ดีใจกับความสำเร็จของคนอื่นๆด้วยนะ ไอ้อย่างเงี้ยผมว่าเราเรามีความสุขได้บ่อยมากเราได้โปรโมทมีความสุข อีกปีนึงเพื่อนได้โปรโมทก็มีความสุข หรือคนอื่นๆนะถ้าถ้าเรากระจายไปอีกนะเห็นคนอื่นที่ประสบความสำเร็จ มีความสุขแล้วแล้วไอ้โซเชียลมีเดียเนี่ยก็เป็นสื่อนะ ผมเห็นตอนนี้ feed นะ เห็นมีคนประสบความสำเร็จเต็มไปหมดเลย ผมก็มักนะจะเข้าไปแสดงความยินดีเขาจริงๆนะครับ เพราะว่า ผม happy กับเขาอะ แบบนี้เราจะมีความสุขง่ายง่ายหน่อยนะครับมีความสุขง่ายหน่อยเดี๋ยวนี้ลูกศิษย์มีลูกนะ ซึ่งซึ่งแสดงว่าเราแก่ระดับหนึ่งแล้วล่ะนะครับ มีมีลูกเนี่ยดีใจกับเขานะนึกถึงตอนเรามีลูกอะเราก็ดีใจใช่ปะนะครับเราจบปริญญา โทต่างประเทศได้รับสมัครแล้วเขามหาวิทยาลัยตอบรับ พวกนี้เรายินดีเขาได้หมดเลยนะคราวนี้กลับมาที่เพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ยมันต้องยินดีคนแรกๆเลยจริงป่ะ ถ้าเราถ้าเพื่อนยังไม่ยินดีก็ยังเขาก็ยังเป็นเพื่อนยังไม่ได้แบบสนิทกับเรามากอะแบบนั้นแล้วกันนะครับแต่ก็ฟังฟัง episode นี้แล้วก็อย่ารู้สึกว่าโอ๊ยคนนั้นไม่ยินดีแปลว่าเพื่อนเลวไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับแต่นี่เขาแบบเขาจัดกลุ่มว่าเพื่อนที่มันสนิทกับเรามากเนี่ยเห็นความสำเร็จเราไม่ไม่พลาดหรอกนั้นยินดีนะครับ คนแรกๆที่ไลน์มาหาเราเลยด้วยซ้ำนะครับถ้าเขารู้ข่าวนะ ข้อเจ็ดเนาะเพื่อนที่เป็นเพื่อนแท้เพื่อนสนิทเราเนี่ย จะเป็นคนที่พูดความจริงครับ โอ้ถ้าเพื่อนโกหกนี่คงไม่ใช่เพื่อนแท้สักเท่าไหร่เนาะ นะครับโกหกหลอกลวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งการโกหกที่มันแบบ มันทำร้ายเราอะนะครับโกหกแบบให้เราไปทำอะไรที่ไม่ดีอย่างเงี้ยหรือโกหกแบบสมมุติว่าเราเรา เราจะไปลงทุนแล้วเขาเห็นว่าอันนี้มันไม่ใช่การลงทุนที่ดีแต่ก็โกหกเชียร์เฮ้ยเอาเลยเอาเลยอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ก็ชัดเจนเนาะคงไม่ใช่เพื่อนที่ดีสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนที่ดีก็จะเป็นเพื่อนที่ บอกเราด้วยความจริงถึงแม้ว่าบางครั้งนะ ความจริงนั้นมันอาจจะเป็นความจริงที่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่สังเกตนะถ้าเพื่อนแท้เขาจะพูดกับเราตรงๆเขาบอกว่าเฮ้ย ตรงเนี้ย เราว่าไม่เหมาะว่ะเราว่าน่าจะทำแบบนี้มากกว่าอารมณ์แบบนั้นนะ อาจจะอาจจะเสี่ยงด้วยซ้ำนะที่การพูดว่าไม่เหมาะเนี่ยมันอาจจะทำให้เราโกรธเนาะเฮ้ยอะไรวะเราจะทำอยู่แล้วแม่งมาขัดทำไมอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาหวังดีกับเราล้วนๆไง เขาก็จะบอกความจริงความจริงไม่ได้แปลว่าต้องเชื่อเขาเสมอนะแต่ความจริงก็คือสิ่งที่เขาคิดนะเขาเขาคิดยังไงเขาพูดอย่างนั้นนะนะครับแต่ตรงนี้ผมโน้ตไปนิดนึงนะสำหรับคนที่ บางคนบอกก็ผลพูดความจริงแล้วเพื่อนมันเลิกคบเลยอะไรเงี้ย คือวิธีการพูดด้วยเนาะคือคุณพูดคุณก็ต้อง ดูกาลเทศะนิดนึงดูหรือดู ดูอารมณ์ดูอะไรนิดนึงนะครับคือบางคนก็แบบฉันไม่สนใจอ่ะฉันพูดความจริงอย่างฉันพูดแบบหักหน้าเพื่อนมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีคนชอบอ่ะนะครับพูดความจริงไม่จำเป็นต้องหยาบคายพูดความจริงไม่จำเป็นต้อง ต้องอะไรนะต้อง ผิดกาลเทศะนะบางคนชอบใช้คำว่าพูดตรงๆเนี่ยมามามาลบไอ้คำ อาการของ ความหยาบคายลงอ่ะเป็นคนพูดตรงผมเป็นคนตรงคนตรงไม่จำเป็นต้องหยาบคายนะครับหรือว่าคนตรงแบบ คือเขาเขาอยู่กับลูกน้องเขาแล้วไปคุณพูดว่าเฮ้ยแกฉันว่าแกเป็นหัวหน้าที่เลวมากเลย คือพูดตรงอ่ะจริงแหละแต่คุณพูดต่อหน้าลูกน้องเขามันใช่ป่าววะก็อย่าพึ่งดิคุณใจเย็นคุณมันจะมาตรงอะไรตรงนี้ล่ะคุณค่อยๆพูดกับเพื่อนเขาก่อนก็ได้ว่าเออนายทำแบบนี้เราต้องระวังเรื่องนั้นเรื่องนี้นะอะไรเงี้ยถ้าถ้าเรามี มีทักษะแบบนี้ก็จะยิ่งดีนะครับ ข้อที่เก้าเนาะเขาบอกว่า เพื่อนเอ่อแท้หรือเพื่อนรักเนี่ยบางทีอาจจะสามารถทนกับประเภทอารมณ์ขึ้นลงของเราได้ดีระดับหนึ่ง บางคนก็แล้วแต่คนนะบางคนก็จะมีแบบความปี๊ดอะแบบปี๊ดง่ายอะขึ้นลงง่าย อะไรอย่างเงี้ย นิดนึงงอนนิดนึงโกรธอะไรเงี้ยถ้าเป็นเพื่อนแท้จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แบบอ๋องแกงอนกูงอนอะไรเงี้ยแบบงอนกันไปแบบไม่คุยกันเลยสั่งสองปีอะไรเงี้ยคงคงไม่ใช่นะเขาก็จะเข้าใจเพื่อนว่าเอองอนไว้ใจเย็นเดี๋ยวเอาไว้หายงอนเมื่อไหร่มาคุยกันนะเพื่อนแท้เขาก็จะจะรับอารมณ์แบบนั้นได้ระดับหนึ่งแต่ผมใช้คำว่าระดับหนึ่งนะบางคนบอกอ๋องั้นฉันจะเทสความเป็นเพื่อนแท้แล้วเว้ย ฉันลองตวาดมันบ่อยๆดีกว่าดูซิมันจะรับได้ไหมอันนี้ไม่ใช่นะถ้าเกิดคุณบูลลี่เขานะคุณคุณรังแกเขาคุณตวาดใส่ตลอดเวลาที่คุยกันไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนแท้คุณหรอกใช่ไหมเขาก็เดินหนีเท่านั้นเองบอกอ้าวเห็นไหมไม่มีเพื่อนแท้เลยสักคนนะคุณเล่นเขาขนาดนั้นเนี่ย เอาเป็นว่าบางครั้งบางตอนที่คุณอาจจะขึ้นของขึ้นบ้างอะไรบ้างอันนั้นเข้าใจนะครับเพื่อนเขาจะให้อภัยนะสำหรับความที่แบบอารมณ์ขุฉุนเฉียวของเราในบางครั้งนะครับ อันที่เก้านะเพื่อนประเภทที่เก้าหรือข้อเก้าเนี่ย คือ เพื่อนแท้เนี่ย ถ้ามีปัญหากับเรานะ เขาจะคุยกับเราสองคนเขาจะไม่เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คนอื่นหรือไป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 แบบเที่ยวบอกคนอื่นข้างนอกอ่ะ สมมุติทะเลาะกันอ่ะเพื่อนทะเลาะกันเนี่ยเพื่อนแท้ก็จะไม่เอาเราไปนินทาว่าโหยนี่นะมันแบบโอ้โหสุดๆเห็นแก่ตัวมากเลยนู่นนี่นั่นถ้าเขานินทาแบบนั้นก็แปลว่าเขาจะไม่ใช่เพื่อนแท้เราเท่านั้นเอง แน่นอนว่าคนสองคนนะ จะสนิทกันยังไงก็ตามมันต้องมีแบบผิดใจกันบ้างอ่ะ ถ้าเป็นสามีภรรยาเนี่ยชัดเจนแต่นี้พูดถึงเพื่อนนะสามีภรรยานี่อยู่ด้วยกันนะเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยเขาที่เขาบอกว่าลิ้นกับฟันเนี่ยเดี๋ยวมันก็มีกระทบกระทั่งมั้งเพื่อนเนี่ยถ้ามันสนิทกันจริงๆมันคุยกันบ่อยยิ่งคุยบ่อยโอกาสที่มันจะผิดหูก็อาจจะมีบ้างทำไมพูดงี้วะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเพื่อนแท้เนี่ยมันจะคุยกันว่าเฮ้ยเดี๋ยววันก่อนอ่ะที่พูดงี้แปลว่าอะไรวะเฮ้ยไม่ใช่นะเว้ยอะไรเงี้ยเขาจะคุยกันสองคนแต่ถ้าไม่เพื่อนที่ยังไม่ใช่เพื่อนแท้หรือเพื่อนเพื่อนรักเราเนี่ยเขาจะ เมาส์เลย เฮ้ยแกวันก่อนคุยกับไอ้นี่เว้ยโหยดูมันตอบเดเร็วมากอะไรเงี้ยอ่าอย่างนั้นไม่ใช่ละแล้ว ยิ่งไปดึงคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้าเข้ามานะยิ่งวุ่นวายเลยครับ กลายเป็นแบบ เจอหน้ากันยิ้มโอ้ยดีจังเลยอะไรเงี้ยแต่หลับลับหลังแทงกันแหลกแบบอัดกันแหลกอะไรเงี้ยก็ก็ตลกดีนะครับถ้าถ้าเป็นแบบนั้น แล้วเพื่อนแท้แบบที่สิบนะนะครับเขาบอกว่า เพื่อนที่ ถึงแม้จะอยู่ห่างไกลกัน ก็ยังคิดถึงกันยังพูดคุยกันนะครับอย่างที่บอกนะว่าเดี๋ยวนี้เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันมันเข้ามา มีส่วนช่วยได้เยอะมากนะครับ เราเราคงไม่มีข้ออ้างแล้วอะว่าเอ้ยเราอยู่อเมริกาเพื่อนเราอยู่ไทย เราติดต่อเพื่อนไม่ได้อะคงคงยากมากเนาะ สำหรับผมเนี่ยบางคนเนี่ยอยู่ต่างประเทศเนี่ยคุยกันบ่อยกว่าคนอยู่ในประเทศอีกจริง เพราะว่ามันมันสะดวกมากเดี๋ยวนี้มันมีทั้ง ไลน์ ทั้ง Facebook Social Media แล้วเล่าให้ฟังต่ออีกนิดนึงก็คือมันไม่ใช่แค่สะดวกนะมันฟรีด้วย <laughs> คือสมัยผมเอาพูดถึงสมัยผมปุ๊บเนี่ยรู้สึกแก่ทันที ตอนผมไปเรียนต่างประเทศเนี่ยจะคุยกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านจะคุยกับแฟนเงี้ยโอ้โห เรื่องใหญ่มากนะครับทำไมถึงเรื่องใหญ่ค่าโทรศัพท์มันโทรโทรศัพท์ได้อย่างเดียวรุ่นผมไม่ได้มีคือเป็นรุ่นแรกๆเลยอินเทอร์เน็ตมาแรกๆอ่ะมันยังไม่มีพวกแบบ โซเชียลมีเดียไม่ไม่มีอะไรพวกนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะคุยได้ยินเสียงกันต้องโทรแล้วโทรเนี่ยแพงมากนะครับ นาทีนึงหลายหลายสิบบาทอะนะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาคุยกันได้ สองสาม นาทีมันก็เป็นร้อยแล้วอะก็ก็คงไม่ได้คุยมากอาศัยตอนนั้นอาศัยว่าเขียนจดหมายนะครับซึ่งเขียนทีนึงเนี่ยกว่าจะมาถึงนะสองสัปดาห์ นะแต่ผมก็เขียนอยู่เรื่อยๆนะ กำลังจะบอกเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวนี้คุณจะบอกว่าเอ้ยคุณอยู่อิตาลีคุณอยู่อังกฤษคุณไม่ได้คุยกับเพื่อนไทยเนี่ยมันพูดยากอะ แล้วไลน์เลยเดี๋ยวนี้ฟรีหมดนะครับเห็นหน้าด้วยนะครับแต่ก่อนนี้ไม่ต้องคิดถึงเรื่องเห็นหน้าเห็นหน้านี่จบไม่มีทางเทคโนโลยีมันยังมาไม่ถึงที่จะต้องเห็นหน้ากันนะครับมีแต่ในหนังอะที่ดู advance มากที่แบบคุยกันแล้วเห็นหน้ากันนะครับ ก็ลองลองดูนะฮะว่าเราที่มีเพื่อนเนี่ย สิบประเภทนี้ก็เป็นใครที่มีทั้งสิบข้อเลยเนาะคุณก็ keep เขาไว้เนาะรักษาเขาไว้ในขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณเคลมว่าตัวเองเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทใครคุณก็พยายามทำสิบข้อนี้ให้ครบนะ เร็วๆอีกรอบนึงนะครับ อันแรกก็คือเพื่อนที่ให้เวลากับเรานะครับอันที่สองก็คือเพื่อนที่จะแบบช่วยเราเต็มที่นะครับอันที่สามคือเพื่อนที่เชื่อถือในตัวเรานะ อันที่สี่คือเพื่อนที่เวลามีอุปสรรคเขาก็จะ อยู่กับเรานะครับอันที่ห้าคือเพื่อนที่คอยปลอบใจเราเวลาเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะอันที่หกคือเพื่อนที่จะสนับสนุนให้เราเติบโตดีใจกับเราด้วยเวลาเราสำเร็จ อันที่เจ็ดคือเพื่อนที่พูดความจริง อันที่แปดนะครับคือเพื่อนที่ยอมทนกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของเราในบางประการ อันที่เก้าคือเพื่อนที่ถ้าเกิดมีปัญหากับเราก็จะคุยกับเราคนเดียวนะครับปัญหาระหว่างเรานะระหว่างเรากับเพื่อนเนี่ยเขาจะไม่เอาไปไปคุยกับคนที่สามคนที่สี่ และอันที่สิบคือเพื่อนที่แม้จะอยู่ห่างไกลก็ยังติดต่อถึงกันตลอดนะครับ ก็ฝากไว้นะครับแต่ก็อย่าไปถึงกับขนาดว่าโอ้โหอาจารย์นพดลเขาบอกต้องมีสิบข้อแกมีเก้าข้อแกไม่ใช่เพื่อนแท้ฉันฉันจะเลิกคบแกอะไรเงี้ยอย่าไปถึงขนาดนั้นนะครับก็วันนี้คงประมาณนี้ครับแล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.